นะครับพี่น้องครับผมอยากให้มาเบิ่งหม่องจุดตรวจควายครับผม เพิ่นจะตรวจวัดความสูง แล้วก็ ในเรื่องของ ตรวจฟันน้ำนะครับผม นะครับผม วิธีการก็คือ เพิ่นสิใส่เลเซอร์ยิงเลยครับผมนี่ครับผม
ถอยมาอีกครับถอยมา
นี่คือเครื่อง
โอเคครับโอเคได้
เลเซอร์นะครับผม ยิงนะครับถ้าเกินนี่ก็คือร้อยสี่สิบครับผมมีเลเซอร์ครับเชิญเลยครับผม อ่ายกตัวอย่างครับตัวนี้โอ้สบายโล่งเลยตัวนี้ อ่านี่ครับไปเบิ่งบรรยากาศ อ่า จุดตรวจครับตรวจวัดควายครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปเบื้องข้างหน้าครับผมบรรยากาศครับผม นี่ครับ
บางเลเซอร์
เพื่อน ทีมงานปศุสัตว์จังหวัดครับผม อันนี้วัดที่ร้อยสามสิบเซนอีกครับผม ครับเนี่ยเพื่อสีตรวจวัด ตรงเลเซอร์ตัวนี้นะครับผม เพื่อจะเอาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแล้วก็เป็น ชุดเป็นรุ่นนะครับผมเหมือนบ่ได้ได้เปรียบเสียเปรียบกันด้วยส่วนสูงนะครับผม นะฮะ
ลงลงรุ่นไหนครับนี่
ไปครับไปครับไปเลยครับไปเลยครับอันนี้เพิ่นล่องวัด ร้อยสามสิบนะครับผม เดี๋ยวตัวนั้นบังอยู่ครับผม ตัวนั้นบังกันอยู่ครับ
ร้อยสามสิบไม่เกินร้อยสี่สิบ
วันนี้เดี๋ยวผมเสียให้ไปเบิ้งเพิ่นเพิ่นตรวจแขวครับผม มีหมอท่านตะมานำครับผม
ลงรุ่นประกวดฟันน้ำนมสูงไม่เกินร้อยสี่สิบ
ขอ ขออนุญาตมาทางนี้ครับผมอันนี้เพิ่นเป็นหมอท่านตะบ่ผู้ใดหมอท่านตะพี่ยุทธบ่
ครับผมครับ
โอ้หมอท่านตะครับผม
หมอตรวจฟันครับผม
ครับเอายิ้มให้นะครับ
คนหรือกล้วยครับ
เอาพอได้เห็นบรรยากาศนะครับผมสวัสดีครับผม ไอโอปป้านะครับผม รุ่นฟันน้ำนมนะครับนี่ครับ เพิ่นสีง่างเบิ่งเลยครับผม
โอเคครับ
อ่าโอเคครับผม และตรงนี้ส่วนสูงครับผมใส่เลเซอร์เป็นยิ่งนะครับ เพื่อจะไม่ให้ได้เปรียบเสียเปรียบกันแต่ละรุ่นครับ สวัสดีครับผม ครับผมฮะ ครับพอได้เห็นบรรยากาศนะพี่น้องครับ ช่วงก่อนที่จะเอาควายเข้าประกวดนะครับมันก็จะมีการลงทะเบียนนะครับวัดส่วนสูงนะครับผมเพิ่นสิมีร้อยสี่สิบร้อยสามสิบร้อยห้าสิบประมาณนี้แหละครับและที่สำคัญก็คือเป็นการตรวจนะฮะ ตรวจแขวครับผมตรวจฟันครับผม
ฟันน้ำนมครับ
อ๋อ โอเคครับเอาเอาโบเป็นยังไงเมื่ออาชีพเนาะโอ้ยระดับใดแล้วแม่เปิดแป๊บนึงเพิ่นก็หูแล้ว <laughs> เอา โอเคครับผม บรรยากาศครับอยู่สะพานเทพสุดา เขื่อนลำปาวในงานประกวดควายเดือนที่สามจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม สวัสดีครับผม